ครับผม สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบครับนี่ครับผม โอ้โห มาแล้วครับ มาแล้วครับ เนี่ยนี่รถติดหล่มอยู่นะครับผม เอาไปแล้วครับ โอ้โหเอาไปแล้วครับ จะเริ่มขึงแล้วครับผม จะตึงแล้วนะครับ จะตึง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 นิดนึงครับผม นะครับผม ลองดูครับช่างชินจะทำยังไงครับผม ดึงแล้วครับ ดึงนิดนึงดึงให้ตึงนะครับผมดึงสลิงให้ตึงนะครับผม ดึงให้ตึงแล้วครับ ดึงให้ตึงแล้ว ขึ้นแล้วครับผม คันหลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับ เราดูคันหลังครับผมสตาร์ทติดไหมครับ โอ้ติดแล้วครับผมติดแล้วคันหลังติดแล้วครับผม คันหน้าเราก็จะสตาร์ทแล้วครับ โอ้ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับผม รอดูครับผมจะเป็นยังไงครับผม ดึงแล้วครับดึงแล้วครับ เดี๋ยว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  เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับ ดูครับมันจะเป็นยังไงครับโอ้โห โอ้โห ขึ้นไหมครับขึ้นไหมครับโอ้โห โอ้โหครับ ขึ้นแล้วครับ เดี๋ยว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  แรงมากครับผมโอ้โหสุดยอดครับผม จะเอายังไงครับ จะเอาไงครับผม ลองดูอีกทีนึงครับผม ขึ้นแล้วครับผม ลองเลยครับ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งครับ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งครับผม โอ้โห ค่อยๆครับ ค่อยๆขึ้นนะครับผม รอดูนะครับผม เอาเลย โอ้ย ขาดครับ โอ้โห โอ้โห ครับ ต้องคอยดูอีกทีนึงครับผม เอาละ นี่ครับ จะลุยต่อแล้วครับผม เอาดูครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้วครับ
เช็ด เช็ด โอ้ย
ถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับ
ชิน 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 ใจเย็นว่ะ เปิดแร่ เอาเลยพี่ เปิดแร่ดิเหรอ
เอาแล้วครับผม แล้วครับ เอา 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 เอ้ย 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 เออ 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 โอ้โห สุดยอดครับผม จบทริปด้วยดีครับ ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับผม โอ้โห สุดยอดครับผม
เจ้ากะว่าสิได้ดึง ตอนยกมือขึ้นไป
เรียบร้อยครับผม ใช้เวลาแป๊บเดียวนี่ครับผม ถ้าเครื่องมันดีก็ โอ้โห ขึ้นตั้งนานแล้วครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับผม
เอาคันนี้ถอยลงไปชน
ครับสวัสดีครับผม ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับผม
อย่าเมา
นี่นะครับผมสุดยอดครับ ของเจ้าวรพจน์นะครับผม เป็นรถค่ายของเจ้าวรพจน์กับประภัสสรนะครับตัวนี้ครับผม
ไว้เห็นยังบุตร
คันหลังเป็นพรประภัสสรนะครับผมข้างหน้าเป็นวรพจน์นะครับผม
มันจะมาอีกแล้วแรงนี่ บอกให้เก็บแต่รถแล้วไป
ขึ้นด้วยดีนะครับผม ช่วงเย็นพอดีครับผม